พระเมสสิยาห์มาจากภาษาฮีบรู ถ้าภาษากรีกก็คือคำว่าคริสตอสแปลว่าพระคริสต์ ดังนั้นคำว่าพระเมสสิยาห์ถูกเอ่ยถึงนะคะ ตั้งแต่สมัยดาเนียล ไม่ใช่เพิ่งมาเอ่ยตอนพระคัมภีร์ใหม่ ยุคพระเยซูไม่ใช่ คำพยากรณ์คือพูดไว้ล่วงหน้ามาแล้ว เรื่องพระเมสสิยาห์ตั้งแต่ในพระคัมภีร์เดิม ตั้งแต่ในสมัยของดาเนียล ซึ่งคำว่าพระเมสสิยาห์แปลว่าผู้ได้รับการเจิมพิเศษ หรือผู้ที่ถูกเลือกเฉพาะเจาะจงพิเศษ ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเป็นพระเมสสิยาห์ เพราะว่าพระเมสสิยาห์มีแค่คนเดียว คุณสมบัติของพระเมสสิยาห์ก็คือจะเป็นผู้ปกครอง จะเป็นกษัตริย์ของอิสราเอล จะเป็นมหาปุโรหิต ไม่ใช่เป็นปุโรหิตธรรมดานะคะ เป็นมหาปุโรหิต เป็นผู้ชอบธรรม เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในการไถ่บาป นั่นก็คือพระเยซูคริสต์ พระเมสสิยาห์มีคนเดียว มีองค์เดียว มีหนึ่งเดียว ไม่ได้มีหลายคน พี่น้องต้องจับประเด็นให้ได้ เพราะว่ามันจะมีบางที่บางคนบางกลุ่มที่เขาพยายามมาบิดเบือน พูดง่ายๆว่าวิญญาณเบื้องหลังก็คือมาหลอกเรื่องพระเมสสิยาห์ บางทีเขียนไว้ในคัมภีร์ของเขาเลย แต่ความหมายไม่ใช่พระเมสสิยาห์เหมือนอย่างในพระคัมภีร์ที่เป็นพระเจ้าลงมาตายไถ่บาปให้กับมนุษย์ พระเจ้าต้องการให้ทุกคนได้รับความรอด แต่เมื่อความจริงอยู่ตรงหน้าเขา ถ้าคนนั้นเชื่อรับเอาต้อนรับพระคริสต์เข้ามาในชีวิตเขาก็รอด แต่ถ้าเกิดเขาไม่เชื่อ คือเขาไม่ใส่ใจหรือว่าเห็นคุณค่าเรื่องความรอดว่าเป็นเรื่องที่สูงค่าสำคัญคอขาดบาดตาย คือไม่ได้ซีเรียสมาก เขาก็จะปล่อยผ่านไปเลย ก็จะมองผ่านๆว่าเอ๊ะพระเยซูก็เป็นแค่คนธรรมดา คนธรรมดามนุษย์ด้วยกันเองไถ่กันเองไม่ได้นะ เพราะว่ามนุษย์บาป มีแต่พระเจ้าเท่านั้น เลือดพระองค์บริสุทธิ์ที่จะไถ่มนุษย์บาปให้ไม่มีบาป และรับเอาความชอบธรรมที่มาจากพระองค์เป็นของเรา คนคนนั้นก็จะได้รับความรอด